สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการของสโมสรเชียงใหม่
ครับ
เอฟ ซี นะครับกับรายการ Inside
ไทเกอร์
Tiger นี่ก็เทปที่สาม
<laughs> นะครับ ใช่ครับ
โอ้โห
นี่เป็นไงบ้าง
เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการแล้วครับพี่เอก
ใช่ โอ้โห
อ่ะ
อ่ะ
ก็นัดแรก
อันแรก
เจอกับชัยนาทฮอร์นบิล
อือหือ
โอ้โห เรามาคุยถึง
อ่า
เบื้องหลังเกมกันหน่อยวิเคราะห์กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะในสายตาของ
ครับ ของผมนะ
พี่เอกฮะ ได้ข่าวว่าชมจากพม่าเลย นั่งดูเกมจากพม่าเลยเป็นไงบ้างฮะ
<laughs> ได้ดูเกมจากผมว่า เฮ้ยผมดูถ่ายทอด
ครับครับ
แล้ว อาจจะวิเคราะห์อะไรไม่ไม่ได้ตรงนะครับคุณแบงค์นะ
อ่าครับ ครับครับ
ภาพรวมคือ คือจังหวะเราก็ก็ได้อยู่นะครึ่งครึ่งครึ่งหลังไอช่วงตีเสมออ่ะที่โจตีเสมอนะแต่มาเสียตอนที่หลังจากที่ประตูเจ็บไปอ่ะ
ครับครับ อืมอืม ครับครับ อ่าครับ
หลังจากนั้นก็จังหวะของเราก็เริ่ม
ครับ
เหมือนว่าแนวแนวรับ
อืม
เข้ามาเสียเสียเสียง่ายไปหน่อย
ครับผม
ก็ทำให้แพ้ไป
อืม ครับผม
เอาคุณแบงค์ดีกว่า
ครับในในสายตาพี่เอกชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ยคือ
เออ อือฮึ
เขาก็เพิ่งหล่นมาจากไทยลีกด้วยนะเนี่ย
โอ้แน่นอนแน่นอน
ตรงนี้ต้องต้องต้องยกให้เขาด้วย
ไอ้นี่ไงดิมาปองโก
โอ้โหลิเวอร์พูลปล่อยมาได้ไงเนี่ย
<laughs> จักรยานอากาศยิงโอ้โหอย่างสวย
โอ้โห โหดมากลูกนี้
เออ
พักแล้วแบบเล่นเอาเจ้าเอ็กนี่กองหลังทีมชาติเลยนะ
เออ เออ
โดนเลยอ่ะ
แต่แต่แต่ลูกที่โจแทคึนยิงอะนะ สวย
เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์ สวยสวยมาก
คือคือเกมเนี้ยก่อนก่อนลงสนามครับพี่เอกคือเราก็มีมีเจ้าโน่แบ็คขวา
อือฮึ
ที่เป็นตัวหลักเมื่อฤดูกาลที่แล้วคือติดโทษแบน
อ่าฮะ
บางคนงงว่าอ้าวแบนอะไรนัดแรกคือเขาติดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ่า ใช่ใช่
นัดสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราไปเยือนอุบลยูเอ็มทีเราแพ้
อือฮึ
สองศูนย์ เจ้าโน่โดนใบแดงวันนั้น
อ๋อไม่ล้างนะไม่ล้าง
แล้วทางสมาคมเขา
อ่า
มาแจ้งเขาก่อนแข่งไม่เท่าไหร่ไงว่ามีรายชื่อออกมา
อ๋อตอนแรกนึกตอนแรกนึกว่าล้างแล้ว
ว่า ก็เลยไม่ได้เดินทางมาด้วย อ่าไม่ไม่ก็เลยไม่ได้ลง
เอาข่าวข่าวนี้นิดนึง
ครับ
มีคนถามว่าผู้รักษาประตูเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ผู้รักษาประตูครับท่านผู้ชม
หลังที่เจ็บเออ
ในเกมถ้าเราเห็นว่าจังหวะหนึ่งที่ มีการเปลี่ยนตัวเจ้าบอลกฤษณะกลั่นกลิ่น
เออ อ่า
คืออย่างนี้ฮะจังหวะที่เขาแบบล้มลงมาเนี่ย
อือฮึ
ศีรษะไปไปกระแทกพื้น
อือฮึ
หลังจากนั้นก็เกิดอาการเหมือนตาพร่ามัวมันเห็นภาพซ้อน
โอ้โห ก็เปลี่ยนเลย
เจ้าบอลเลยเห็นท่าไม่ดีก็เลยขอเปลี่ยนตัวไม่งั้นเห็นบอลสองลูกเซฟผิดขึ้นมายุ่งเลย
โอ้โห แต่ก็ ก็โอเคนะก็เซฟได้หลายลูกนะตัวตัวสำรองลงไป
ครับ ครับ ล่าสุดอาการก็ปกติดีฮะเอ็กซเรย์อะไรแล้วสมองสมองอะไร
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็น่าจะกลับมาแต่ที่ข่าวดีก็คือ
อืม อือฮึ
เจ้าปิ๊กเฉลิมเกียรติสมบัติปัน
อ๋อ
มาแล้วฮะ หลายคนถามหา
บางคนถามไปไหนมา
ไปรับราชการตำรวจฮะทางสโมสรก็ต้องทำหนังสือ
อ่าครับ อืม
เรียกตัวยืมตัวเข้ามา
อันนี้เขาเป็นร้อยตรีนะ
อ้าวโอ้โหนั่งหน้าห้องคุมกับเลย
อ่า <laughs> ก็รีบมาช่วยเชียงใหม่เลย
รีบมาช่วยไปจับผู้ล่าเสร็จแล้วมามามาช่วยเซฟด้วยนะ
ตอนนี้ ครับเอาวิเคราะห์ต่อ
อ่าแล้วก็เรื่องของ แบ็กซ้ายเจ้าปลื้มสารัตตองสุวรรณเนี่ยก็เพิ่งกลับจากไปเล่นให้กับทีมชาติมา
อืม
ก็เป็นหน้าที่ของบุญมีบุญรอดซึ่งทั้งสองคนนี้ก็มีดีแตกต่างกันไปแต่ก็ผมก็มั่นใจในสิบเอ็ดคนที่ลงไป
อืม อ่าฮะ
คือดูจากครึ่งแรกเนี่ยโอเคเราอาจจะเป็นรองคือตรงกลางเนี่ยบางทีการเพรสอะไรเราอาจจะเป็นรองเจ้าบ้านหน่อย
ครับ
หาบอลไม่ค่อยเจอ
ครับ
พอครึ่งหลังที่พี่เอกบอก
อ่า
แก้เกมมาดีขึ้น
ตอนตีเสมออ่ะ
ครับ
อุ้ยมาเลย
มาแล้วนะ
มา
ใจมาแล้ว
ทุกอย่างมาหมด
ผมเสียดายลูกนาทีแรกพี่เอก
เหยาใช่ไหม
เหยาหม่งลูกนั้นชนเสา
อืม
ทรงสมมุตินะ
เออ
ถ้าถ้าเข้าเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะสถานการณ์จะเป็นไปอีกแบบ
เกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยน เนี่ยฟุตบอล
แล้วครึ่งหลังเจ้าบอลก็ยิงเหมือนจะชนเสาอีกครั้งหนึ่งกระโดดแปรผมจำได้นะ
เออ อ่า ครับครับ
แล้วก็มีอภิสรภูมิชาติที่เปลี่ยนตัวลงมาแทนเพียวโอเกมลื่นขึ้นเลยบูโน่มีคนเล่นด้วย
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเขาวิเคราะห์เพียวมาแล้วไง
ครับใช่ใช่
ฝั่งนู้นอ่ะเพียนาทเขาก็เขาก็ศึกษาแล้วด้วยแหละ
ครับ โอ้โหเจ้าบ้านเล่นแบบหนักเหมือนกันแต่หนักในเกมแล้วโอ้โหวันนั้นกรรมการเป่าหยุดเกมแบบหลายครั้งเลย
หนักในเกมหนักในเกม เออเออมีจังหวะปะทะกันด้วยนี่
โอ้โหมีผลักมีค้ำโทษนะพี่
ใช่ไหม เออค้ำคอกัน
สุดยอด
เออนะ
ก็สะบักสะบอม
ครับ
ดูจากสกอร์แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันคือไม่น่าจะจะไหลไปถึงสี่ลูกขนาดนั้นเพราะว่ามันยังมีจุดเปลี่ยนหลายอย่าง
หลายอย่างหลายอย่าง
จากที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วเราเกือบจะ สองหนึ่ง
ใช่
พอเราโดนนำเราก็เกือบจะ สองสอง ได้พอทำไม่ได้ปุ๊บโดนลง
ครับ โดนโดนโดน
แต่ก็ต้องยกเครดิตให้ปงโกด้วย
แต่มันก็เป็นช่วงท้ายเกมนะฮะอ่าสี่หนึ่งไม่ได้ว่าขาดตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับ ครับ
ก็ต้องดูกัน
ทรงบอลยังยังยังดีอยู่ต้องถือว่าได้บทเรียนแล้วก็ประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะคัมเบะกับทีมงานก็รู้เห็นแล้วว่าเราต้องปรับแก้อะไรยังไงเขาก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมแล้วสิ่งที่ชัยนาทเขาเหนือกว่าเราก็คือประสบการณ์นะพี่เขาเคยเล่นระดับไทยลีกมาก่อนไง
ยังได้อยู่ ใช่ใช่ ก็ อ่านี้แน่นอนแน่นอนผมพูดตั้งแต่เทปแรกแล้ว
ชั้นชั้นเกรดบอลเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่เขามีประสบการณ์
เรารู้อยู่เขาพลองสเตเดียมโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับการจะเก็บแต้มออกไปนะ
ชั้นเชิงทุกอย่าง ก็ชัยนาทก็หลังจากชนะนี่
ครับ
ศรัทธาเขากลับมาเลยนะ
ถูกต้องฮะ
โอ้โหเขาโพสต์คลิปโพสต์ชนะโพสต์ต่อเนื่องกันสองวันเลย
ใช่ใช่ปงโกนี่คือ
ซึ่ง อืม
มีส่วนสำคัญมากอะสองประตูที่ยิงได้
แฟนแฟนบอลเรายังไปขอลายเซ็น
ตีลังกาแบบโอ้โห
แฟนบอลลิเวอร์พูลยังไปขอลายเซ็นอยู่เลย
ยอมเลยอะ สุดยอดเลยอะอ่ะทีนี้เกมต่อไป
อ่าฮะ เออ
ที่หลายคนมองว่าต้องสามแต้มสนามเดียวผมมองว่าเสมอก็เยี่ย
อืม
เสียหายเลยนะต้องชนะนะ กดดันไม่ได้พูดอย่างนี้
อืม เกษตรศาสตร์เขาเจอใครมานะที่แล้ว
นัดแรกเกษตรศาสตร์เขาออกไปแพ้
อ่าฮะ
พี ที ที ระยองถึง สี่หนึ่ง ครับคุณผู้ชม
โอ้โหนี่วัดเลยนะ นี่วัดเกมต่อไปได้ด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นตัวแปรเพราะเจอมาแล้วไง
ใช่ ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ
โอ้โห
นะ
ตายแล้ว
สำหรับข้อมูลของเกษตรศาสตร์ครับพี่เอกก็อย่างนี้ฮะ
ตายตาย อือฮึ
หลายคนมองว่าเป็นน้องใหม่ก็จริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเกษตรศาสตร์เคยเล่นดิวิชั่นหนึ่งมาแล้วครั้งหนึ่ง
อือฮึ
เมื่อสิบปีที่แล้ว
สิบ
สองห้าห้าศูนย์เขาตกปีนั้น
อ๋อใช่
นั่นหมายความว่าเลื่อนมาครั้งนี้คือสิบปีผ่านไปเลื่อนชั้นขึ้นมาโอ้
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ครับ แล้วก็กุนซือของพวกเขาเนี่ยถ้าเอ่ยชื่อไป
ครับ
พี่เอกอาจจะจำได้เขาเป็นอดีตทีมชาติไทยด้วยนั่นก็คือ
ใครครับ
ยุทธพงศ์บุญอัมพรอยู่ในชุดเอเชียนเกมประวัติศาสตร์ที่ได้ที่สี่
อ๋อ โค้ชองค์
จำได้ไหม
อ่ะ
อ่ายุคนั้นน่ะที่ลูกยิงไกลของธวัชชัยดำรงตระกูลอ่าที่ปีเตอร์วิทย์คุมอ่ะนั่นแหละ
อ่าอ่า อ่าครับ
ยุทธพงศ์บุญอัมพรเนี่ยเขาอยู่ในทีมชุดนี้แหละ
อ
อืมครับ
ื ม
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยกุนซือผู้นี้ก็คุมทีมในระดับเขาเรียกอะไรระดับระดับระดับภูมิภาคอ่ะไม่ว่าจะเป็นสระแก้ว
อืม
เอฟ ซี นะแก่งคอย ที อาร์ ยู แล้วก็ทีมล่าสุดคือแพร่ยูไนเต็ดนะฮะ
ครับ ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าเขายิงพีทีด้วยนะ
อ่าประมาทไม่ได้ ยิงได้ด้วยนะครับ
เออจากใครนะจำไม่ผิด
เป็นนักเตะต่างชาติยิงช่วงท้ายเกมครับ
เออนะ
แล้วก็เขามีนักเตะใหม่ที่คว้าเข้ามาคนนี้พี่เอกรู้จักเลย เจ้าเป็ดนิเวศสิริวงศ์
นี่ไม่เคยยิงเล่นอีกเหรอ
กองหลัง
ฮะ ผมนึกว่าแขวนสตาร์ทไปแล้ว
<laughs> รู้ไหมอายุเท่าไหร่
เออเท่าไหร่ตอนนี้
สามสิบเก้าครับ
เออเขามีข่าวแขวนสตาร์ทไปรอบนะ
ใช่
มาอีก
แล้วเจ้าเป็ดนิเวศสิริวงศ์เนี่ยสมัยเล่นทีมชาติก็เคยเล่นร่วมกับยุทธพงศ์บุญอภรณ์กุนซือด้วยนะเขาเคยอยู่สินธนายุครุ่งเรืองมาด้วยกัน
อ่าฮะ ก็ใช่ไง ใช่โอ้โหแต่ว่าผมว่าชอบนะ
อ่าเก๋าเลยล่ะ
เก๋าเลย
เผลอๆอาจจะได้ลงเจอเราด้วยนะฮะ
อืม
ทีมสุดท้ายก่อนที่นิเวศจะย้ายมาอยู่กับเกษตรเนี่ยก็คืออยุธยาวอริเออร์
โอ้โหดีเว้ย
ผมก็ได้ยินข่าวเขาอยู่เหมือนกัน
แต่ผมอยากเจอนะ
ครับครับ
ดีเลยดีเลย
ขอลายเซ็นขอลายเซ็น
<laughs> เอาเสื้อไป
ก็เป็นทีมที่ถือว่า เรียกเก็บตัวรวมพลซ้อมเนี่ยอาจจะช้ากว่าทีมอื่นหน่อย
อืม อืม
เราเนี่ยเรียกรวมพลสิบสองธันวาคมจำได้พี่เอกรู้ไหมเกษตรศาสตร์เก็บตัวสิบเอ็ดมกราเมื่อต้นปีนี้เอง
อืม อ่า ครับ
หรือว่าทีหลังเราเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีมีข่าวคราวของการคว้านักเตะค่อนข้างจะจะน้อยแล้วอาจจะเงียบๆหน่อย
อืมคือเชียงใหม่จะเป็นอย่างนี้
ครับ
คือแพ้นอกบ้านแต่พอมาเล่นในบ้านจะแกร่งมาก
ครับ อ่า
นะฮะเพราะว่าฉายาเราก็ยังใช้ได้อยู่
ครับครับครบเยอะครับ
เราต้องทีมเยือนใช่ครับต้องทีมเยือนได้เพราะว่าสภาพสนามสภาพแฟนบอล
ครับ ครับ
ยิ่งเป็นนัดแรก
อ่า
แล้วเราแพ้มาด้วย
ถูก
นะฮะเต็มที่
ใช่ใช่ต้องเอาต้องเอานะฮะ
นะ ต้องเอาต้องเอาเอาเหอะมี
ครับ
อ่ะ
แล้วก็ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเกมแรกครับพี่เอกที่เกษตรศาสตร์ไปแพ้
ครับ
พี ที ที มา สี่หนึ่ง เนี่ย
อือฮึ
ครึ่งแรก โดนถึง สามศูนย์
ใช่ใช่
จากสี่ประตูที่แพ้ สี่หนึ่ง เนี่ยเป็นการเสียประตูจากลูกโหม่งถึงสามลูก
โอ้แสดงว่าหลังเขาไม่ค่อยดี
อ่า
อ่ะ
แล้วที่เสียไปเนี่ยมีถึงสองลูกที่มาจากการเตะมุม
อืม set piece
ใช่หนึ่งในนั้นมีวูกุนยองหม่งเข้าด้วย
อ่ะ อืมวงกลมยอง
ตรงนี้อาจจะบ่งบอกได้ว่าเขาอาจจะมีปัญหากับการรับลูกกลางอากาศหรือเปล่าหรือลูกตั้งเตะอะไรแบบนี้นะเป็นข้อมูลให้คัมเบะหน่อย
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
<laughs> ครับ
<laughs> อ่ะครับ
ก็เราดูกันต่อไปนะฮะ
ครับ
ก็คิดว่าไงอ่ะ
อ๋อเหมือนเดิม
อ่า
ก็เขาวแล้วก็ฟันธงผิดไป
ครับ
แต่ก็เกือบนะตีเสมอเหมือนเดิมฮะอันนี้เหมือนเดิมก็คือ
อืม
ให้ชนะ
ครับ
ในบ้าน
ต้องชนะเลยอย่างนี้ดีกว่า
ให้ชนะชนะแล้วยิงกระจายด้วย
นะนัดแรกในบ้านด้วย ครับ
อ่ะ
เพื่อจะเรียกความมั่นใจก่อนที่จะไปเยือน พี ที ที นัดต่อไป
ถูกต้องครับครับผม
ครับ ส่วนเรื่องการจัดตัวเนี่ย
ครับ
การคาดการณ์นะผมคิดว่า
มีตัวเจ็บอะไรไหม
ที่เจ็บตอนนี้มีอภิวิทย์ผู้เล็กแบ็กซ้าย
เช็คด้วย อ่า
กับแล้วก็อนุพันธ์พลับเกลี้ยงกองหน้าดาวรุ่งที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ เออ โอเค
แต่ก็น่าจะได้เจ้าโน่ณัฐพลสุขชัยแบ็กขวา
กลับมา
กลับมารวมไปถึงแบ็กซ้ายปลื้มสารัตปองสุวรรณ
อือฮึ
ที่ฟิตสมบูรณ์แล้วจากการไปรับใช้ทีมชาติไทย
ครับ
นี่ถ้าลงนี่เท่ากับว่ามีตัวทีมชาติกองหลังสองคนเลยนะเจ้าเอ็กกับเจ้าปื้มไงโอ้โห
โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย
เจอเกษตรศาสตร์ด้วยนะโอ้โห
ครับครับ อ่ะ
ก่อนจบเบรกนี้ฮะก็ชี้แจงกันหน่อย
ครับ
เรื่องที่
อ่ะ อ๋อ
ดูจะเป็นประเด็น
เออ
กลบความพ่ายแพ้ของชัยนาทสมิธเลย
นั่นนั่น เดี๋ยวอธิบายนิดนึง
เรื่องเสื้อ
เออเสื้อนะก็คือ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ
หลังหลังคนสงสัยนะฮะ
ทำไมเสื้อวันที่เจอชัยนาทกลางหน้าอกถึงเป็นคำว่า
อ่ะฮะ
บี จี
คือคืออย่างนี้
ตอนเปิดตัววิดีโอไม่ใช่เหรออ่าครับ
คืออย่างนี้คือเราพยายามไปหาข้อมูลมาให้นะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ข้อมูลก็คือพยายามหาข้อมูลมาให้ว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
ก็คืออ่าคำว่า บี จี เนี่ยย่อมาจากอ่าบริษัทบางกอก
อ่า อือฮึ
กลาสหรือว่าบางกอกแมเนจเมนต์นะฮะที่บริหารทีมอยู่
อ๋อครับ ไม่ได้หมายถึงไอ้บางกอก
ซึ่ง
เอฟ ซี ไม่ใช่ทีมฟุตบอลนะไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออ๋อ
ไม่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 เขาไปดูโลโก้อะฮะคนคนละอย่างกันและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับครับครับ
อ่า บี จี เนี่ย
อืมอืม
ก็คือทำอ่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อ่าแก้วกระดาษ
อ๋อบรรจุภัณฑ์อะไรประมาณนี้
ครับทำมาสี่สิบกว่าปีแล้ว นะคุณแบงค์แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้สนับสนุนทีมกีฬา
ครับครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นฟุตอ่าวอลเลย์บอล
อ๋ออ๋อใช่ทีมวอลเลย์บอลชายของ Air Force
ใช่ ซึ่ง
ผมเห็นโลโก้ บี จี ไปปรากฏบนเสื้อด้วย
ซึ่งซึ่งโลโก้ บี จี เนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนปีนี้เลยนะ
อืม
เปลี่ยนคำว่า B กับ G
อ่า
สั้นๆนี่แหละแล้วก็ใช้เปลี่ยนจากสีเขียวเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน
ครับ อ๋อความหมายของพี่เอกคือต้องการจะบอกว่า
และอย่าง
บี จี เนี่ยเขาเป็นบริษัทแล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่าง
อ่าเขาก็เขาก็เปิดตัวชัดเจนอยู่แล้วนะฮะว่าเขาอ่าบุญรอดเนี่ยเป็นอ่าผู้ทำทีม
อ่า ครับครับครับ ครับครับ
จากเงินสนับสนุนมาจากบริษัทบุญรอด
ครับ ครับครับ
ส่วนการบริหารงานหรือ management เนี่ยก็คือให้ทาง
อือฮึ อือฮึ
บี จี
ครับครับ
ยังให้ทาง บี จี ทำก่อนเพราะว่าเขามีประสบการณ์ด้านฟุตบอล
ครับ อ่าคือ
ส่วนไปปรากฏตรงหน้า
ใช่
เท่าที่เช็คมานะฮะเขาบอกว่าเขาจะติดเฉพาะ
อ่าอ่า
นัดเยือน
อ่านัดเยือนนัดเยือน
ซึ่งก็จะเป็นไอ้ตัวสีเหลืองนี่แหละ
ใช่
แต่จะทำผลิตขายไหมก็
อืมก็ต้องดูที่กระแสแฟนบอลด้วย
ต้องดูต้องดูด้วยซึ่งซึ่ง
คือในบ้านโอเคเป็นลีโอแต่นอกบ้านเนี่ยอาจจะเป็น
อ่ะครับเป็นลีโออยู่
บี จี
ใช่ก็คือหลักๆไอ้ตัวสี
ครับ
สีเหลืองอะนะฮะ
ใช่ ซึ่ง บี จี ย้ำอีกทีนะไม่ได้หมายถึงบางกอกการเอฟซีแต่หมายถึงบริษัทบางกอกแมเนจเมนต์ซึ่งเขาทำธุรกิจหลายอย่างผลิตภัณฑ์เรื่องของแก้วอะไรต่างๆทั้งนั้นเลย
บริษัทอะไร เราก็เอามาตอบให้นะ
ใช่
คือแต่ยังไงก็คือเอาเถอะนะฮะเป็นทีมที่มาสนับสนุนอ่าสโมสรของเรา
ครับ ครับ ครับก็ติดตาม
นะครับ
ช่องทางต่างๆได้จากทางเพจสโมสร Official นั่นแหละตรงนั้นก็จะอัปเดตข้อมูลหรือมีอะไรก็จะชี้แจงให้ทราบกัน
ใช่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  อาจจะ ตอบช้านิดนึง
อาจจะตอบช้านิดนึงเพราะอะไรที่เป็นออกจากสโมสรมันต้องมีการกลั่นกรองกันก่อนอ่าใช่อันนี้คือเราก็ไปหาข้อมูลมาให้
ก็เพราะว่า เออตอบไม่ได้ อ่าข้อมูลมาให้ครับก็เดี๋ยวจะยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังอีกทีหนึ่งแต่ก็ทิศทางอย่างเงี้ยฮะแนวนี้
โอเค ครับผม ประมาณนี้นะ
ครับก็ให้กำลังใจกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหนัดแรกเอง
นะ แต่ต้องขอบคุณแฟนบอลด้วยนะ
นะ โอ้โหเออเออเออ
วันที่ไปเยือนชัยนาท
เออเออดูหน่อยดูหน่อย
โอ้โหมากันแบบว่า
เยอะนะ
เยอะ สองรถบัส
สองรถบัสสองรถบัสนะ
นับนับดูนี่ร่วมร้อยยังไม่นับพลัดถิ่นที่ตามมาอีกนะ
อืมผมได้ยินเสียงกลองอยู่
โอ้โหโอเคเลยวันนั้น
ดังดัง
ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆคือมาด้วยหัวใจทุกท่านมาถึงกันตั้งแต่ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเห็น
ใช่ครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ มีรถมีรถเสียแต่ก็แก้ปัญหากันได้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ผมว่าชอบนะบรรยากาศนี้กลับมา
ใช่ ใช่
บรรยากาศรถเสียขุนตาลเนี่ยประจำเลย
เขาเขาไปเที่ยวกันที่สวนนกกันด้วยวันนั้นบรรยากาศโอเคเลยแข่งเสร็จก็กลับเดินทางกัน
อ่าอ่า ชื่นมื่นชื่นมื่น ใช่ครับก็ขอให้บรรยากาศเชียงใหม่เป็นแบบนี้ทุกอาทิตย์ที่เรามีเล่นนอกบ้านหรือว่าในบ้านนะฮะ
เป็นแบบนี้ ครับผม ใช่ใช่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับทุกผู้ชมในช่วงหน้านะสตาร์พยัคฆ์ผมจะไปพบปะพูดคุยกับนักเตะหน้าใหม่ชาวต่างชาติที่ล่าสุดเพิ่งยิงทีมเก่ามา
ครับ ครับ อือหือ
ใครฮะ
โจแท็กขึ้น
โอเคสักครู่เดียวครับ
ครับครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็น บี จี เครื่องดื่มลีโอสายการบินบางกอกแอร์เวย์สโวลเมืองไทยประกันชีวิตสแตนเล่แลคตาซอยการ์ตูนคลับโตโยต้าริช คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะฮะรายการอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่นะครับกับรายการ Inside Tiger นะฮะช่วงของสตาร์พยัคฆ์ครับพี่เอกครับก็สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับนักเตะหน้าใหม่นะ
ไทเกอร์ ครับ อ่ะ อืม อื
ที่เจอทีมเก่าเป็นที่รักของแฟนบอลจากทีมเดิมของเขา
ม อืม
ที่ชัยนาท ตอนไปซ้อมมาพี่เอกมีคนเอาของฝากมาให้ถึงที่เลยมาก่อนมาถ่ายรูปอะไรโอ้โห
อ่าฮะ เออ มีเอากิมจิไปให้ไหม
ไม่ใช่
ไม่มีนะ
เป็นพิซซ่าผมขอกินเรียบร้อยแล้ว
เอออ๋อแต่โจเขาอยู่เมืองไทยนานแล้ว
นะ
พูดไทยได้ด้วยนิดนึง
พูดไทยได้นะ
เออนะเออ
แล้ว
ครับ
ลงเกมแรกมีดราม่าเลยเพราะยิงทีมเก่าอีกยิงสวยด้วยโอ้โห
นั่นไงเออ แต่เขาก็ไม่ได้ออก action อะไรออกนิดนึงแต่ก็เออเดินมา
อ่ะ นะ
เออขอโทษขอโพยไป
วันนี้เราไปคุยกับเขาแล้วกันว่าชีวิตที่เชียงใหม่เป็นอย่างไรแล้วมาอยู่กับเชียงใหม่
<laughs> ครับครับ ครับ
เอฟ ซี แล้วเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าฮะ
กับกองหลัง ที่มีแฟนสวย ลูกน่ารักด้วย
อืมคุณแบงค์นี่ไปเจาะขนาดนั้นเลยนะแฟนสวย
โจไตเงินครับผม
ครับ
โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องถามก่อนเลยว่า ความรู้สึกของโจนะฮะหลังจากที่อยู่กับชัยนาทมาถึงสี่ปีนะฮะแล้วก็ต้องย้ายมาอยู่กับเชียงใหม่เนี่ย เจ้าตัวใจหายไหมหรือว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
Uh, I'm happy in China, but I good memory. Uh, but I want to new challenge. Also, I need to new life. Okay, but this is only football football way. But sometimes can stay, but if
อื ม
sometimes leave, it's no problem.
ครับโอเคโจก็บอกว่าเนี่ยอ่าเขาก็มีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับอ่าจากชัยนาทฮอร์นบิลนะครับก็หลังจากมา ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี ก็เขาก็คิดว่าอันมันเป็นเขาต้องการความท้าทายใหม่ๆ อย่างว่ามันก็เป็นหลักการทางฟุตบอลนะฮะคนเข้ามาคนย้ายออกอะไรเงี้ยครับเขาก็ต้องรับจากจุดนั้นไว้ด้วย แต่ก็เขาก็มีความสุขกับเชียงใหม่ครับผม
โจมาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะฮะเจ้าตัวรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับทั้งการได้ทำงานกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆศักยภาพของทีมเขามองเห็นตรงนี้แล้วเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
อืมโอเคครับ
Oh, Chiang Mai is a good team. Uh, also, we have good sponsor and we have good coaching staff. We have good player. But also we have big target. But we need to champion. But we need to next season promote
อืม
in Thai League. Yes.
ใช่ครับโจเขาบอกว่าเชียงใหม่เป็นทีมที่ดี มีทั้งสปอนเซอร์ที่ดี โค้ชการฝึกซ้อมที่ดีนะครับ แล้วก็ก็มีหลักๆเลยคือมี performance ที่ดีนะฮะ แล้วก็เขาเชียงใหม่
อ่า
เอฟ ซี เป็นตั้งเป้าไว้สูง
อืม
ปีนี้นะครับ ตั้งเป้าที่จะขึ้นไปไทยลีกให้ได้ประมาณนี้
พอเขามาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วอ่าเรารู้กันดีว่าเขามีครอบครัวที่น่ารักมากอ่ามีลูกสาวมีภรรยานะฮะครอบครัวของเขา happy ดีไหมกับอ่าชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่เชียงใหม่อาหารการกินหรือว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับครับ
ครับ
I'm very happy now in Chiang Mai. Uh, also my family also very happy because last time uh, China is nothing, but Chiang Mai is a big guest. My life also very good, but we go to many time good restaurant, good uh, many good, many beautiful temple, many time visit. But I'm happy. I'm happy. Also my family happy. Also I'm happy. Yes. Also, and I'm very happy now.
โอเคครับอ่าโจเขาก็บอกว่าเนี่ยมีเขามีความสุขดีกับการอยู่เชียงใหม่นะครับ มีครอบครัวเขามีความสุขดีอ่าเชียงใหม่มีหลายอย่างที่เขาชอบทางวัดที่สวยงามนะครับตอนอยู่ชัยนาทเขาก็บอกว่าอ่าตอนอยู่ชัยนาท
อืม ชัยนาทมีแต่นกใช่ไหม
มีแต่นกนกอะไรอะนกเขาอ่าโอเคครับฮอนบินนะฮะ
นกอย่างเดียวนกอย่างเดียว
เอานกอย่างเดียวโอเคชอบดูนกชอบดูนกอ่าครับก็นะครับเขาก็บอกว่าครอบครัวเขาไปอยู่เชียงใหม่เขาครอบครัวก็มีความสุขเขาก็มีความสุขด้วยอืม
อ่า อาหารเชียงใหม่
อาหารเชียงใหม่
อ่าฟู้ด
ฟู้ดอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
Very delicious. อร่อยอร่อยมากๆครับอร่อยมากๆ
โอเค
อร่อยมาก
อ่าแล้วเป็นที่ทราบกันดีว่าเกมแรกของฤดูกาลนะฮะเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็ได้เจอกับชัยนาทเลยนะฮะการได้ลงสนามเจอกับทีมเก่านะฮะเจอกับเพื่อนร่วมทีมเก่าบรรยากาศเดิมๆแฟนบอลที่ที่คุ้นเคยเขาดีเนี่ยเขาเจอกันแล้วเนี่ยเขารู้สึกไงบ้าง
Okay, China team uh, special team for me.
But now, uh, our team is target is not China team. We must be ready to champion. We must try to champion. But okay, first te- first uh, match, every team important. But just, just, just match. But we target is champion. Just all. Yeah.
โอเคโจตั้งเป้าหลักๆเลยคือแชมเปี้ยน
อ้าว
คือเขาบอกว่าแมตช์แรกของทุกทีมคือสำคัญหมดเลยฮะ เขายังพูดถึงว่าชัยนาทเป็นทีมที่ดีครับแต่ตอนนี้เป้าหมายของเขาเองคือแชมเปี้ยน เพื่อจะขึ้นไปสู่ไทยลีก
โอเค
ครับ
โจเนี่ยเขาเล่นในระดับไทยลีกมาโดยตลอดนะฮะอยู่กับชัยนาทเขาก็เจอกองหน้าเรียกว่ามาหลายคนหลายทีมเลยล่ะนะ พอจะมีกองหน้าคนไหนไหมที่โจรู้สึกว่าแบบรับมือยากหรือว่าคนนี้แบบถือว่าแบบโอ้โหอันตรายมากเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
Okay, I played uh, four years
Four years.
in Thailand. Uh, I play about one hundred much more. But I think um, Thai League and now Division two is not different level
อืม
player. But our team play also strong, strong and good player we have. But I think okay, good player another team is Buriram Diego.
เดียโก้
Yeah, Diego and Keaton is a good, good player. Yes, I, I think he's a good player.
โอเคโอเคโจเขาบอกว่าในไทยลีกเนี่ยครับตอนนี้เขาพูดถึงว่าดิวิชั่นสองแทบไม่แตกต่างกันเลย
อืม
ผู้เล่นเก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเอ่อแต่ผู้เล่นที่เขาคิดว่าน่าจะรับมือยากมากๆคือผู้เล่นของบุรีรัมย์
ครับ อืม
ยูไนเต็ดนั่นก็คือดิเอโก้นะครับแล้วก็เคลตันของเมืองทอง
โอ้โห
ใช่โอ้สองตัวนี้หนักหนานะครับ
ครับ
โอเค
อ่าฮะ
เขาบอกมาแค่นั้นครับ
ครับผมครับ
Uh, our team also foreigner player also Bruno, Christian,
คริสเตียน
Yao,
เย้
อื ม
Endrick also very strong player, very good player. Yes.
ครับก็ทีมเราก็มีเหมือนกันนะครับผู้เล่นที่เก่งอย่างคริสเตียน
นี่ อ่า
เยาเนี่ยครับแล้วก็อีกคนก็เยนดริกแหม
ครับ นะแล้วการที่เขา ยืนเซนเตอร์คู่กับเอ็ก สุวรรณพัฒน์อ่า
ส่วนพัดอ่าครับ
เขา เข้าขากันไหมหรือว่าอะไรยังไงครับ
But I think good player. But I think he future is more, I think, good. He smart player and strong player. But I believe he, he next time, well, after two years, three years, is more, more big player. Yes.
โอเคครับเขาพูดถึงเอกนะครับเอกสุวรรณพัฒน์เขาบอกว่าเอกเป็นคนที่มีอนาคตไกล
อืม
เขาบอกว่าเป็นเป็นคนฉลาด
อ่า
เล่นดีแล้วก็ อีกสองสามปีข้างหน้าใครจะรู้เขาอาจจะเป็นผู้เล่นที่ดีมาก
โอ้
ก้าวไปสู่ไทยลีกได้
ครับ
ครับ
อ่ะทิ้งท้ายฝากถึงแฟนบอลชาวเชียงใหม่เดี๋ยวครับ
Our target is a champion. Okay, my target also same champion. Okay, we play, we try to good football. Okay, we try to win. Okay, everybody and fan club, but every people come to stadium uh, ch- uh, together, cheer up, enjoy and uh, good together. I want together. Yes.
โอเคอืมเป้าหมายหลักของเราเลยนะครับคือแชมเปี้ยน ยังเป็นเป้าหมายของส่วนตัวของโจเขาด้วยนั่นก็คือแชมเปี้ยนก็คือเพื่อเราที่ที่เราจะก้าวไปสู่ไทยลีกนะครับแล้วก็ อยากเขาฝากฝากถึงแฟนว่า เอ่อช่วยมาเชียร์พวกเราเชียร์เชียงใหม่ เอฟ ซี เพื่อที่ อ่านักกีฬาจะได้มีกำลังใจนะครับเพื่อในการเล่นเพื่อที่เราจะได้คว้าแชมป์ไปด้วยกันนะครับผม
ครับอ่ะ พูดอะไรก็ได้สั้นๆถึงแฟนบอลเชียงใหม่เป็นภาษาไทยสั้นๆนะนะ
Can you say something short in Thai to the fans?
อืม สวัสดีครับอ่า ขอบคุณมากครับแฟนคลับ
โอเค
อืม ผมรัก เชียงใหม่ เอฟ ซี and แฟนคลับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับผู้ชม
ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเก่งนะครับเพราะว่าโจก็มาอยู่เชียงใหม่เอออยู่เมืองไทยได้สามสี่ปีพูดได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ถือว่าเราก็ต้องมีน้องเขตวันนี้มาช่วยแปลด้วยต้องขอบคุณน้องเขตมากเลยนะและนี่คือโจไตคืนครับผม
นะ
ล่ำนะบึกเลย
บึกเลยตอนอยู่ชัยนาทยังไม่ค่อยล่ำขนาดนี้นะ
อืม นะฮะ
อยู่หนูล่ำ
กับข้าวเชียงใหม่อร่อย
เออนี่เรานี่คุณแบงค์เอาตั้งแต่ต่างชาติมาออกเทปต้นๆเลย
ผมว่า
เป็นประวัติการ
แปลกันเหนื่อยเลย <laughs> ก็
<laughs> อ่าฮะ
รู้สึกดีใจที่ได้เขามายืนคู่กับเอกสุวรรณพัฒน์นะก็ขอให้แบบแข็งแกร่งแบบนี้ช่วยเราพาเราเลื่อนชั้นหน่อย
ใช่ใช่ ฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยใช่
โอเคครับนะ
แฟนบอลก็ช่วยนะ
ใช่ครับ
ครับผมครับ
รายการของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
บี จี
เครื่องดื่มรีโอ
บางกอกแอร์เวย์
โวล
เมืองไทยประกันชีวิต
สแตเล่
และตาซอย
การ์ตูนขับชาแนล
และโตโยต้าริทแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ฮะพี่เอกวันนี้ฮะเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำฮะ
ครับ อ่าฮะ
CMFC Mega Store
อ่าเราจะยังอยู่ที่นี่ต่อไป
ต่อไปฮะเราเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะเพราะว่าช็อปเราสวย
เรื่อยๆอ่าเพราะว่าบางคนยังไม่เคยได้มาเราก็เปลี่ยนมุมให้ดูตรงนั้นตรงนี้
ใช่ใช่ อ่ะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่
นี่ครับอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเมย่านะฮะติดกับโรงภาพยนตร์
อ่าอ่า
เอส เอฟ นะฮะ
อ่าก็ชั้นห้าเลย
ชั้นห้าเลย
ออกลิฟต์มาเจอเลยครับและนอกจากนี้ยังติดตามรายการของเรานะได้ที่
ครับ
True Vision หก ร้อยเก้าสิบสี่ หรือว่า เอส เอส เอฟ ฮะสยามสปอร์ตฟุตบอล
อื้อหือ
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะฮะติดตามกันได้
ครับรีรันไปเรื่อยๆ
นะโอเค
นะ ดูไม่เบื่อครับ
โอเคฮะก็การผจญภัยการออกสตาร์ทเพิ่งเริ่มเท่านั้นนัดแรกเราปราชัยมาก็จริงแต่เราก็ได้บทเรียนได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นเพื่อจะเสริมให้เราแข็งแกร่งต่อไปยังมีเวลาปรับปรุงแก้ไข
ครับ
แล้วก็นัดต่อไปเล่นในบ้านเป็นนัดแรกซะด้วยนะฮะต้องสามแต้มเท่านั้นเจอเกษตรศาสตร์ไปเชียร์กันด้วยวันอาทิตย์
อ่ะไป
ทุ่มตรงนะฮะ
เจอกันเจอกัน
ครับเราเจอกันครับกับ Inside Tiger
ครับ ไทเกอ ร์สวัสดีครับ